สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะของงวด ประจำวันที่1มีนานะคะไม่เป็นว่า <coughs> จะมาสรุปให้นะแต่ก็ไม่มีเวลาเนาะแต่วันนี้ก็ นั่งนึกนะก็จะง่วงนอนแล้วนะคุณผู้ชมกี่ทุ่มแล้วลูก4 ทุ่มแล้วนะคะว่าจะเข้านอนแล้วแต่พอดีนึก ขึ้นได้เนาะคุณผู้ชมนะคะก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงแล้วก็มา นั่งดูเลขดับนั่งดูสูตรอะไรต่างๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ หลายๆอย่างนะก็ นึกขึ้นมาได้ทำคลิปดีกว่านะคะเพราะว่า เป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมนะก่อนจะดูคลิปก็ฟังคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขในคลิปนี้นะคะเป็นเพียง สถิติและแนวทางนะคะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะไม่ได้มีเจตนานะคะหลอกลวงนะคะแล้วก็ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะทุกกรณีนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนนะทุกคนขอให้ทุกคน โชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเนาะ หากภาพไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยกันด้วยเนาะคุณผู้ชมนะก็ นี่นะคะก็ จากที่แม่เบนได้คำนวณไปนะคุณผู้ชมนะหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็ได้เลข4เลข0เลข9เลข3นะคะ หลัก10บนมี8มี2มี5มี7นะคะ หลักหน่วยบน มี4มี7มี1มี2ทีนี้ จาก ที่ไม่เป็นลงคลิปไปนะคุณผู้ชมนะไม่เป็นลงคลิปไปเนาะเดี๋ยวไม่เป็นจะให้ดูคลิปของไม่เป็นก่อนนะ อันนี้คือคลิปแรกนะคลิปแรก สังเกตนะคะคลิปแรก มี57 55 37 35เป็น4คู่บนล่างใช่ไหมคะ ตอนนี้6ชุดบนล่างมี58 58 57 56 68 67 66แล้วก็2ตัวบนตรงๆนะคลิปนี้44 41 48 54 51 58 64 61 68นะคะแล้วก็ มีคลิป2ตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับมี57 59 50 58 51 55 58 53 59 54 79 74นะคะแล้วก็ มีคลิป หลักหน่วยล่าง นะ4ตัวเดียว10ล่าง7ตัวเดียวนะคุณผู้ชมแล้วก็มี คลิปเลขดับ ดับล่าง นะคะดับล่างมี9มี4มี2มี1แล้วก็ ดับบนมี7มี6มี4นะคะ ทีนี้เรามาดูนะเรามาดูกันนะคุณผู้ชมมาดูกันว่า แม่เบญก็จะให้ทุกคนเนาะ อันนี้เลขดับบนนะคะดับบน มี7มี7มี6สูตร1ได้7สูตร2ได้6สูตร3ได้4สูตร4ได้6นะคะ นี่คือเลขดับบนนะคุณผู้ชมแล้วก็แม่เบญก็จะนำเลขดับนะมาตัดตามจริงกองสลากเขาไม่มีเลขดับนะแต่เราก็ เป็นการประหยัดต้นทุนในการเสี่ยงการซื้อนะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ก็ยังซื้อทันอยู่นะแต่เช้านะลอตเตอรี่ยังมีอยู่เยอะนะคะ อันนี้นะแม่เบญก็จะตัด เลขดับทิ้งนะคะ ดับทิ้ง นะ นี่นะคะ ตัดเลข4ออกเพราะว่าในสูตรมี ดับมาแล้ว14งวดแต่ว่าไม่รู้ว่างวดนี้จะดับได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า เลขดับ สูตรนี้ดับมาแล้ว16งวดยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดเลยนะสำหรับ ดับบนนะคะ สูตรนี้ก็ดับมาแล้ว14นี่ก็14นะคะ ตัดออกมันก็จะเหลือ อย่างนี้นะคุณผู้ชมเหลือ8เหลือ2เหลือ5อันนี้ก็เหลือ4เหลือ1เหลือ2เดี๋ยวมันเป็นจะลองจับให้ดูเนาะ นะคะลองจับคู่ให้ดูเนาะ8 4อ้าว ดับ ไม่ใช่คุณผู้ชม ไม่ใช่8 4นะคะขออภัยเนาะ4ดับ4ดับบนด้วยนะคะ4ดับบนด้วย4ดับบนด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีนะคุณผู้ชมไม่มีขออภัยเนาะขออภัยไม่เป็นสายตาไม่ดีนะเพราะว่าง่วง ตกลงก็เหลือ หน่วยบนนะคุณผู้ชมหน่วยบนเหลือ ถ้าดับได้นะถ้า4ดับได้นะคุณผู้ชม ถ้า4ดับได้นะคะ ก็เหลือ1กับ2นะคะ ก็มีนะ8 1 8 2นะคะ2 1 2 2 5 1 5 2 8 1 8 2 2 1 2 2 5 1 5 2อันนี้เหลืออยู่แค่1 2 3 4 5 6จาก16ชุดนะถ้าไม่ตัด เลขดับไปนะคุณผู้ชมมันก็จะจับไปแล้วมันได้16ชุดนะคะ ทีนี้เราตัดเลขดับนะดับ7ดับ4นะจริงมันมีดับ6ด้วยแต่ในนี้ไม่มี6นะไม่มีเลข6มาเลยนะคุณผู้ชม นะเลข2ตัวบนนะ2ตัวบนสรุปแล้วเหลืออยู่8 1 8 2 2 1 2 2 5 1 5 2 6ตัวนะคะ ต่อมาเรามาดูเลขล่างเนาะดูเลขล่าง เลขล่างไม่เป็นคำนวณหลัก ที่คำนวณไปนี้คุณผู้ชม มันเจอเลขดับนะคะเจอเลขดับเพราะว่าบางสูตรบอกว่า7ดับนะ7ดับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะดับได้หรือเปล่านะเพราะว่า นี่นะคุณผู้ชมมี9มี4มี2มี1ในนี้มี9มี4มี2มี1นะคะ เดี๋ยวนะ ในหลัก10นะในหลัก10นี่คือ ดับล่างนะคะดับล่าง9 9มี2 0เนาะ9 4 2 1นะ9 4 2 1เราก็มาตัด 1ตัด2นะสำหรับหลัก10ล่างเหลืออยู่3กับ5นะคะ3กับ5แล้วก็หน่วยล่างนะหน่วยล่าง ตัด9ตัด2นะคะ ก็เหลืออยู่7กับ3นะคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่เบญจะลองวินให้ดูนะคะ ลองวินให้ดูเนาะ3 7 3 3นะคะ5 7 5 3นะคะ นี่นะคุณผู้ชมเหลืออยู่4ชุด นะ ตัดอันนี้คือเลขดับนะที่ตัดออกไปเนาะคุณผู้ชมเพราะว่า ดับล่างนะ5สูตรนะ5สูตรเนี่ย ขออภัยด้วยเนาะกระดาษเพราะว่ามันเปื้อนขนมนะคุณผู้ชมเด็กมันจับนะคะ9 9 9 4 2 1นะไม่เป็นตัดออกเนาะ ตัดออกมันก็ ทางนี้ก็ตัดเลข9กับเลข2ออกฝั่งนี้ตัดเลข1กับเลข2ออกนะคะ ก็มี3 7 3 3 5 7 5 3นะเหลืออยู่4ชุด ก็ นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคุณผู้ชมนะสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะเราก็ไม่รู้ว่า เบนก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะก็ คือมันเป็นเอามาสรุปให้เนาะเพราะว่า แต่เลขในนี้นะคุณผู้ชมเลขทั้งเลข2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง มันก็ไปสัมพันธ์กันในคลิปของแม่เบนอยู่นะ ไปสัมพันธ์กันอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ย คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ แต่นู่นมาตัวกลับ แต่ตัวนี้ยังอยู่ นี่นะ4คู่บนล่าง แต่มันมาล่างนะคุณผู้ชมเลขมันมาอยู่ล่างนะคะ มันมาอยู่ล่าง แล้วก็ ตัวนี้นะตัวนี้ ก็มาเข้ากับ2ตัวบนนะ2ตัวบนนี่มีอยู่51นะ51 51กับอะไรอ่ะ น่าจะ51เลขเดียวนะคุณผู้ชม เลขเดียวนะเลขเดียวที่ยังเหลืออยู่ สำหรับ สูตรนี้นะที่ลงไปนะ เหลืออยู่ชุดเดียวนะเหลืออยู่ชุดเดียว นะ แล้วก็แม่เบนอยากจะฝากตัวเลขนี้ด้วยนะเผื่อ สูตรดับสูตรอะไรเผื่อมันใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเผื่อมันดับไม่อยู่นะไม่ไปเป็น ฝากตัวเลขนี้ด้วยนะฝากไว้พิจารณาด้วยเนาะเดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้คือตัวเลขฝาก นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเลขนี้นะคะเลขนี้นะ บนล่างเนาะอันนี้คือไม่เป็นคิดเองนะคะ ทีนี้ ดับบนมี7มี6มี4มี7มี6มี4นะมี7มี6มี4เนาะดับบนนะคะ ดับบนเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะลืมนะ ดับล่างนะ อันนี้คือรวมมาให้เลยนะคุณผู้ชม ดับล่างมี 9 มี 4 มี 2 มี 1 9 4 2 1 5 สูตรนะ เพราะว่า 9 มันดับ 2 สูตรนะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้แม่เบญก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ ในการทำคลิปงวดหน้าต่อไป เดี๋ยวเจอกันงวดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆจ้า